สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้บีบี้ก็มาเที่ยวกันที่ ตลาด Leng Buay Eia นะคะเป็นวันจ่าย นะคะ นี่ตรงนี้อยู่เจริญกรุง16ตรงข้างหน้าก็เป็นตอกซอยเจริญกรุง21นะคะเพราะคลิปที่แล้วเราพาไป กันมาที่ พิพิธภัณฑ์บ้านเก่าเล่าเรื่อง นะคะไป เดี๋ยวเราดูกันนะว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยมีผัก เนี่ย โอ้ย <laughs> ได้กลิ่นหอม โอ้ยอันตรายมากเลย โอ้ยโอ้ย ไปดูกันนะคะ โอ้โห อันนี้ซ่งเต๋อ ร้อนๆอยู่ เนี่ยเขาก็เริ่มใส่ชุดกี่เพ้ากันแล้ว คือแบบคนเยอะมากเลยอ่ะ ไป นี่ ไปกันเลยนะคะไป ร้านนี้ฮ่องกงนูโดล
แบบกล้วย ไม่ต้องเข้าตู้เย็นก็เลยมาเลย
อร่อยนะคะ เลือกเลยจ้า
ใหม่ใหม่เย็นต้องมันเย็น
โอ้ยโอ้ย
ย่างด้านนี้ได้เลยนะจ๊ะ
ยูนำไหม จะได้
แวะชิมแวะทานก่อนจ้า
ไป
ยูนำไหมโย ไม่ชอบให้ใครเดินตามหลังใช่ไหม
เนี่ยเดินไปเรื่อยๆ มีเกล็ดแปะกล้วย เนี่ยซื้อไปไหว้ตรุษจีน โอ้ยมีเป็ด <laughs> เป็ดกับไก่ไหว้ ไอ้ฝั่งนี้ก็มี นี่ไง เฉินติ่มซำ นี่กำไรศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยผักเผือกก็มี
มันไม่มีแล้ว
เนี่ย มีไก่มีเป็ด เนี่ยมีไก่มีเป็ดก็มีนะเนี่ยเป็ดเม็ดแปะกล้วยก็มี ไป เดี๋ยวเราเข้ากันไปที่ ศาลเจ้า Leng Buay Eia กันก่อน
ศาลเจ้า Leng Buay Eia เป็นศาลเจ้าของกลุ่มจีนแต้จิ๋วตั้งอยู่ในย่านเยาวราช ภายในซอยเจริญกรุง 16 หรือตรอกอิสรานุภาพ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับซอยเยาวราช 6 ในฝั่งถนนเยาวราชได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะศาลแห่งนี้ก็ก่อสร้างขึ้นในรัชกาลที่ 3 ทั้งข้อมูลบางแหล่งมีการระบุป้ายภาษาจีนที่ระบุปีก่อตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่ยังไม่มีข้อมูลผู้ที่สนับสนุนที่แน่ชัดของหลักฐานดังกล่าว ภายในศาลก็มีแท่นบูชา Leng Buay Eia หรือเทพเจ้าหางมังกรเป็นประธานพร้อมกับภริยาฝั่งซ้ายมือตั้งแท่นบูชาเทพเจ้ากวนอูและฝั่งขวาเป็นแท่นบูชาพระแม่สวรรค์มีเสาเป็นรูปมังกรพัน ฝั่งขวาใกล้ประตูเป็นที่ตั้งระฆังโบราณที่สร้างมาแต่รัช สมัย
โอเคนะคะเพื่อนๆถ้าใครเข้ามากันแล้วนะคะก็ มีธูปเทียนนะคะ เนี่ยแล้วเพื่อนๆก็มาใส่ บริจาคตรงนี้แล้วก็ไปจุดข้างนอกนะคะเพื่อที่จะเข้ามากราบไหว้ศาลเจ้า Leng Buay Eia นะคะซึ่งศาลเจ้า Leng Buay Eia เนี่ยเขาก็จะเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่อยู่คู่กับตลาดเก่า เยาวราชนะคะ นั่นแหละประมาณนี้นะ บีบี้พามาบ่อยมากเวลาที่บีบี้มาเที่ยวต้องมาตรงนี้ เป็นอีกจุดแลนด์มาร์คหนึ่งที่ต้องมาค่ะ ป่ะ นี่นะคะเราก็อยู่ตรงนี้ เนี่ย ศาลเจ้า Leng Buay Eia ไป เดินต่อไปเรื่อยๆ นี่นะคะ <laughs> นี่ไง กินพวกเนี่ยน้ำเอาเม่า ตรุษจีนคนก็มาใช้จ่ายกันคึกคักอยู่นะ เนี่ย ไป
นี่เป็ดไก่ อันนี้ใส่รวมกันเลย อันนี้3 500แล้วก็6 5
เนี่ยเดินไปเรื่อยๆจ้ะ เนี่ยแหละเจ๊ใหม่ เนี่ยคนไทยเชื้อสายจีนจะอยู่ตรงนี้เยอะ
สวย
งวนศูนย์
ร้อยเลยครับดูได้นะครับร้อยเดียวนะครับร้อยละร้อย
เนี่ย แปะกล้วย แห้ง นี่นะคะ กระเพาะปลาตรงนี้ก็จะเป็นแหล่ง ขายอาหารตลาดสด นะคะ ของ ตลาดเกา Leng Buay Eia เนี่ย ขนมแบบแห้งๆกบเกี๊ยวกบเกี๊ยวอะมี โอ๊ยโอ๊ย คนเยอะมากเลยอะ ฝรั่งยังไหว้ตรุษจีนอีกเหรอ <laughs> อันนี้แซว เล่นๆ <laughs> แต่ฝรั่งเขาก็มาเที่ยวอยู่แล้วล่ะมาหาอะไรกิน ขนมเข่งขนมเทียน
750
จึงจิบไถ่อยู่นู่นจึงจิบไถ่เนี่ยอยู่มาทุกยุคทุกสมัย จึงจิบไถ่ เนี่ย เห็ดอันเนี้ยเอาไปต้มกับต้มจืดกินนะอร่อย กาน้ำชงน้ำชา เนี่ยอ่ะปะ อันนี้ก็พวกเมล็ดธัญพืช เอาแวะชิมได้ อ่ะป่า ขอโทษนะคะ นี่แหละถนนเยาวราชอยู่ตรงนี้ละ ตรงไปก็เป็นตลาดเก่าศาลเจ้ากวนอู ทุเรียน <laughs> ทุเรียน นี่ โอเคนะ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้บีบี้ก็ต้องขอปิดคลิปแล้วนะคะสำหรับตลาดเก่า Leng Buay Eia เดี๋ยวบีบี้พามาเที่ยวตรงนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไว้เจอกันคลิปหน้ายังอยู่ที่นี่